สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่าน เอฟซี ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ พระอาจารย์เอาเจ้าประทานพรออกมานกเสียงกลางครั้งที่สามนะครับ หลังจากเพิ่นจับเชลยได้ตัวแรกนะครับ ก็พักเพิ่นมื้อหนึ่งนะครับ ก็เลยเอามาออกอีก เอามาสองต่อนะครับ นกใหม่ทั้งสองครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นนกสองกุกนะครับ ได้มาจากอำเภอเขื่อง เดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะครับ อาจารย์ เอฟซี เพิ่นจะปากจะว่าบ่นะครับ นกใหม่ นกฝึกนกหัด เรื่องจับเชลยได้นั่นอีกเรื่องนะครับ อันดับแรกนี่คือ จะปากจะว่าจะขันบ่นะครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นกัน มื้อนี้ผมก็เอามาสายบันย่างนะครับ เอฟซี บันย่าง สายนี่จะมีนกขันพอได้ตัว นกฝึกนกหัดนะครับ ครับบริเวณนี้นะครับ เอฟซี ครับมีอยู่นะครับ บินอยู่นะครับ นกป่าเห็นบินอยู่ นกต่อจะปากจะว่าบ่จะมาลุ้นกันนะครับ งวดก่อนนี่ผมก็ใส่อยู่นี่นะครับ นกกำลังมาเทียม นกต่อกำลังดึง เจ้าของนาเพิ่นก็มาตัดใบเขานะครับ บริเวณนี้ มื้อนี้ก็จังมาลองใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นกัน เดี๋ยวผมจะพาอาจารย์ใส่บริเวณนี้ละลองเบิ่งครับ บริเวณนี้ลองเบิ่งนี่ครับ แถวกกสะแบงหน่อยนี่ครับ ครับ กกสะแบงหน่อยนี่ลองเบิ่งเพิ่นจะปากจะว่าบ่เจ้าประทานพรนะครับ หลังจากจับเชลยได้ก็บ่แน่บ่นอนนะครับ นกฝึกนกหัด บางโตได้ตัวหนึ่งจังซี่เอามาเทื่อสองก็บ่ขันก็มีนะครับ อย่าสิว่าเก่งนะครับ บางโตได้สี่ห้าโตก็หลบก็มี บ่มีหยังเฮ็ดนะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ขันซื่อๆนะครับ ก็มีคือกันนะครับ นกเฮาต้องฟังต้องฟังรหัสเบิ่งรหัสคือกันนะครับ นกใหม่แต่ละโตจะบ่คือกัน บางโตก็จะร่วงจะเลย เก่งไปเลยก็มีนะครับ บางโตได้ตัวหนึ่งก็หลบ เอาไปข้างสองข้างสามก็บ่ขันก็มีนะครับ มีหลายอย่างนะครับ คอยสังเกตเอานะครับ เอฟซี ที่หัดนกใหม่เพิ่งเล่นเพิ่งเล่นนกใหม่นะครับ คอยเรียนรู้เอานะครับ เอาลงจากต้นก็หัดให้เพิ่นตอดเหยื่อตอดน้ำในเพนียดก่อนนะครับ จั่งเอาไปเข้ากรงอยู่บ้านนะครับ ครับผมจะใส่กกสะแบงต้นนี้แล้วลองเบิ่ง มันจะปากจะว่าบ่ ผมจะเอาเพิ่นขึ้นต้นสะแบงน้อย ลองเบิ่งนะครับ เจ้าประทานพร <coughs> เพิ่นจะปากจะว่าบ่นะครับ เอฟ ซี จังมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ นกไม้นกฝึกเวลาย่างไปเอาก็จะดิ้นแน่นะครับ การดิ้นเอาไปหลายเทื่อค่อยลดลงนะครับ เวลาเอาขึ้นหนึ่งคือกันครับ เอาขึ้นเวลาเขาเปิดผ้าแพรออกหนึ่งจะดิ้นนะครับ ดิ้นก็ปล่อยเพื่อดิ้นตามธรรมชาตินะครับบ่ต้องไปเฮ็ดแห้งนะครับ จับเพิ่นเบาๆนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ค่อยคุ้นค่อยชินค่อยชาค่อยเก่งค่อยซับไปเองนะครับ นกฝึกนกหัดครับ มันก็จะดิ้นประมาณนี้นะครับ ลางโตก็ดิ้นจนขนแตกพุ่นนะครับ ลางโตดิ้นแห้งกะขันก็มีลางโตเอาออกบ่ดิ้นเอาขึ้นบ่ดิ้นบ่ขันก็มีนะครับ มีหลายอย่างหลายแนวนะครับก็คอยสังเกตเอา นกฝึกนะครับซ้ำสิฝึกได้นี่ยากนะครับ เอฟ ซี อาจารย์ทุกท่านซ้ำสิได้แบ่งเปิดแบ่งให้ เอฟ ซี ไปค้ำไปคูณนะครับ เบิดค่าน้ำมันบ่แม่นน้อยนะครับซ้ำสิแข็งเบิด สามพัน สี่พัน ค่าน้ำมัน ไปขายตัวละพันกว่าบาท แบ่งอาจารย์ เอฟ ซี ไปค้ำไปคูณนะครับ ผมว่าบ่แพงนะครับ ราคานกประมาณนี้นะครับ